สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปาก็นะคะเห็นมีถุงนี่นะคะแฟนคลับนะคะแฟนคลับเอามาฝากนะคะแฟนคลับที่ที่ลินส์เนาะที่ลินส์นะคะก็อยู่ในตัวเมืองนู่นนะคะก็เอาของมาฝากนะคะก็มีมีอะไรบ้างยายปาก็ยังไม่รู้เนาะนะคะก็เขาก็เป็นแฟนคลับของยายปาทั้งสองช่องเลยนะคะช่องหนึ่งก็ ปลาไลฟ์สไตล์ไอเออไลฟ์สไตล์นะคะโอ้อย่าจำชื่อช่องตัวเองบ่ได้นะสองช่องเนาะแล้วก็อีกช่องนึงก็ส่วนมากคนจะรู้จักยายปาคนโข Channel นะคะตอนนี้ยายปาก็เปลี่ยนมาเป็นแฟนคลับดาราเนาะฮอตยี่สิบเอ็ดเนาะนะคะก็นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายปาด้วยเนาะสองช่องเลยเนาะนะคะก็เนาะก็แฟนคลับของยายปาก็เอานี่เนาะ แกไปตกเบ็ดนะแกไปหาปลานะคะช่วง หน้าไฮหน้าร้อนอะไรเงี้ยนะคะ แกไปเที่ยวเนาะแกไปตกเบ็ดแล้วแกได้ปลามาเยอะเนาะนะคะ แกก็ทำน้ำปลาร้านะคะแล้วเนี่ยต้มเรียบร้อยแล้วนะคะต้มแบบเรียบร้อยเก็บไว้กินได้นานนะคะบรรจุอย่างดีเนาะมาให้นะคะขอบคุณหลายหลายอันนี้อะไรเนาะนะ อันนี้ยายปาไม่รู้ว่าเป็นคืออะไรเนาะขอแกะดูก่อน <laughs> คืออะไรเนาะได้บอกถูกนะคะ ปิดอย่างดีเลยนะคะ เอ๊ะ อ๋อ น้ำพริกนะน้ำพริกกากหมูนะคะน้ำพริกกากหมูนะคะโอ้ยนะคะ ใส่ขวดใส่โรมาให้อย่างดีเลยเนาะนะคะแฟนคลับยายปาเนาะ มีอะไรอีกห่อฟอยล์มาอย่างดีเลยนะคะโอ้ยหลายอย่างมากเลยนะคะ เอาของมาฝากนะคะแฟนคลับเนาะขอบคุณหลายๆนะคะ นี่คงเป็นผักนะคะ โอ้ผักชีผักชีนะพี่น้องไม่ต้องซื้อเลยนี่ผักชีอุ้ยอ้วนอวบอ้วนจ้ะนะคะ คงปลูกเองนะคะผักชีค่ะผักชีสดๆเนาะนะคะเอามาฝากนะเล็กๆน้อยๆก็มีคุณค่าทางใจนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะพี่แอนเนี่ยนะคะแค่นี้นะซื้อเพลงนะคะนะเล็กๆน้อยๆนี่เป็น มีคุณค่าหมดนะคะอยู่ต่างประเทศเนาะอีกอะไรเนี่ยนะอีกถุงนึงนี่คืออะไรนะคะห่อฟอยล์มาด้วยเนาะโอ้ ปลาส้ม นี่เห็นตัวปลาเลยปลาส้มค่ะปลาส้ม อืม จะทำปลาส้มมาให้นะคะโอ้เยอะเลยนะคะ โอ้ คือถุงคงจะรั่วนะคะปลาส้มค่ะสี่ตัวนะขอบคุณหลายหลายนะจ๊ะเนาะ มีปลาส้มนะคะน้ำปลาร้าต้มนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกกากหมูเนาะ แล้วก็มีผักชีนะคะผักชีสดๆเลยนะคะคือคงปลูกปลูกเองนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะพี่แอนเนาะขอบคุณหลายหลายนะคะ เป็นทั้งเป็นทั้งพี่แถมแฟนคลับด้วยเนาะเป็นทั้งพี่ที่นับถือกันเป็นทั้งพี่ทั้งเพื่อนนะคะ <laughs> เออนะคะแถมเป็นแฟนคลับยายปาด้วยนะคะติดตามยายปามาตลอดเนาะขอบคุณหลายหลายนะคะขอบคุณมากๆเลยของฝากนี่นะคะเนาะนะยายปาไม่ได้ซื้อกินอีกนานเลยนะ <laughs> ยิ่งตอนนี้นะโรคภูมิแพ้ค่ะ คั่วพริกหรือทำอะไรเกี่ยวกับพริกนะโอ้ย จามนี่ เจ็ดแปดครั้งทีทีทีเลยนะคือเป็นโรคภูมิแพ้เนาะนะคะก็นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าถ้ายายปามาคั่วเองหรือทำน้ำพริกเองเดี๋ยวนี้นะโอ้โหแย่เลยนะคะหน้านี่บวมชึ่งเลยนะคะเอ่ออยู่ที่เมืองไทยไม่เป็นนะเออนะดัดจริตพอมาอยู่เมืองนอกนี่ดัดจริตเลย <laughs> คั่วพริกคั่วอะไรโอ้โหหน้าบวมตาบวมนะจามโหทีๆเลยนะแต่ก็คงยังว่าแหละเนาะอยู่อยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเนาะนะคะคืออากาศถ่ายเทก็ไม่ค่อยมีมีหน้าต่างก็จะเปิดกว้างๆก็เกรงใจเพื่อนบ้านเนาะนะคะแต่ถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยบ้านกว้างนะโอ้โหมาคั่วที่อ่าข้างนอกเลยแหละค่ะตั้งเตาคั่วข้างนอกเนี่ยกลิ่นก็กระจายไปทั่วเนาะนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะนะคะแต่มาอยู่ต่างประเทศเนี่ยโอ้โหอากาศเย็นเนาะนะคะอากาศเย็นเวลาเราคั่วอะไรเงี้ยมันก็แล้วก็อบอยู่ในเนี้ยถึงจะถ่ายเทไปก็ไม่หมดเนาะนะคะหน้าตานี่บวมดูไม่ได้เลยนะจ๊ะเนาะอ้าวคลิปนี้ก็ยายปาก็มารีวิวเนาะรีวิวของฝากจาก เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ที่รักนะคะเอาน้ำปลาร้าเอาปลาส้มมาให้เอาผักมาให้แล้วก็น้ำพริกเนาะเออนะคะขอบคุณหลายๆเนาะนะคะเอาคลิปนี้ก็ยายปาก็มารีวิวให้ชมกันเนาะว่าของฝากนะคะ จาก เอฟ ซี เนาะนะคะสวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพแข็งแรงด้วยจะตบท้ายนิดนึงเนาะนะคะ <laughs>